ก็ที่สำคัญคืออัตราผลตอบแทนเมื่อสักครู่นี้ ทาง Innovest เขาให้เฉลี่ย 6.6 ใช่ป่ะฮะ
6.6
กสิกรเขาให้เกือบ 7% เลยนะ
โอ้โห
นี่ก็ถือว่าก็ด้วยราคามันลงมาลึก
อืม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 
นะแล้วก็ปตท.เองก็แน่นอนช่วงนี้ปตท.เป็นหนึ่งใน บริษัทจดทะเบียนที่ส่งเงินเข้ากระทรวงการคลังเยอะสุด ในเรียก top 5 เลยนะ
ครับ
ก็มีรัฐวิสาหกิจอื่นที่อยู่นอกตลาดเนี่ยเขาก็ส่งเงินเข้าคลัง
อืม
นะก็ปตท.ก็เป็นหนึ่งในนั้นเพราะนั้นเนี่ยปันผล ก็จะเยอะ
แต่ปตทไม่ใช่
ครับ
รัฐวิสาหกิจ
เป็นรัฐวิสาหกิจเป็นรัฐวิสาหกิจแต่อยู่ในตลาดทรัพย์เป็นบริษัทเป็นรัฐวิสาหกิจที่จดทะเบียนในตลาดทรัพย์
เป็นใช่ไหม อ่าโอเค
ก็
คลังถือเกิน50%
ใช่เพราะนั้นเนี่ยเขาก็จะได้รับเงิน จากปตท.ไปในรูปของเงินปันผล
อืมอืมอืม
ที่กระทรวงการคลังจะได้ในแต่ละปีก็ หลังๆนี่ก็ปันผลเยอะขึ้นนะสำหรับปตท.นะครับด้วย
ครับ
ความจำเป็นของ กระทรวงการคลังด้วย <laughs> นะฮะกระทรวงการคลังถือหุ้นใหญ่ไงนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะสำหรับผู้ถือหุ้นของปตท.ก็อย่างน้อยเนี่ยปันผลโดยเฉลี่ยประมาณสัก 6% แม้ว่า capital gain อาจจะยากหน่อยนะไม่ค่อยจะมีแต่ได้ปันผลก็อย่างน้อยก็
อืม
ใน นักทุนที่ในกลุ่มที่เป็นลักษณะของการลงทุนระยะกลางยาวก็ถือว่าการได้เงินปันผลโดยเฉลี่ยประมาณ 6-7% ก็ไม่น้อยเหมือนกันนะ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับตัวของปตท.นะครับ
วันนี้ต้องจับตางบการเงินของบริษัทปตทจำกัดมหาชนนะครับหรือว่า PTT
ครับ ครับ
อืม
นะฮะก็เรียกว่าวันนี้เนี่ยถ้าตามหมุดหมายก็คือว่า จะมีการประชุมบอร์ดเพื่อพิจารณาวาระสำคัญคืองบการเงินไตรมาส 3 นี่แหละฮะ
ครับ
แต่ว่าก่อนที่จะ งบจะออกมานะครับก็มีการประเมินนะครับโดยมีการคาดการณ์นะครับเรื่องของตัวเลขของกำไรสุทธิของทางปตท.ในช่วงของไตรมาส 3เนี่ยเรนจ์เขานะฮะก็โดยเฉลี่ยประมาณสัก 18,000 ล้านถึง 20,000 กว่าล้านบาท
อืม
นะฮะ อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะครับแต่อะไรก็ตามนะฮะถ้าดูในแง่ของรายโบรกเกอร์เนี่ยครับก็ปรากฏว่าอย่างบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยคาดว่าปตท.เนี่ยจะมีกำไรสุทธิในช่วงของไตรมาส 3นะครับ 20,550 ล้านบาท
ครับ
ก็คิดเป็นการเติบโตเพิ่มขึ้นประมาณ 26% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน สาเหตุหลักๆก็มาจาก บริษัทย่อยในเครือมีไม่มีบันทึกขาดทุนจาก Stock น้ำมันแถมยังมีกำไรด้วยนะ และที่สำคัญการฟื้นตัวของธุรกิจหลักไม่ว่าจะเป็นโรงกลั่นแล้วก็ปิโตรเคมีนะครับขณะเดียวกันรายได้รวมเนี่ยก็คาดว่าจะอยู่ที่ระดับ 1.9 ล้านล้านบาทนะครับก็ดีขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนแล้วก็แน่นอนแหละครับว่าการเติบโตของธุรกิจปิโตรเคมีและโรงกลั่นเนี่ยก็ถือว่าดีขึ้นและก็มีการประเมินไปถึงไตรมาส
อืม
4 ด้วยนะครับว่า
ครับ
จะมีกำไรเนี่ยประมาณสัก 20,000 ล้านบาทเหมือนกันนะก็เรียกว่าก็ถือว่ายังยืนพื้นได้ในแง่ของกำไรก็รับแรงหนุนจากในแง่ของฤดูการท่องเที่ยวนะครับก็แน่นอนมีการใช้จ่ายเยอะนะครับในแง่ของน้ำมัน รวมถึงปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์ที่มีแนวโน้มดีขึ้น กรุงศรีเขาให้ราคาเป้าหมายของปตทไว้ที่ 32 บาท 50 สตางค์อันนี้คิดเป็นผลตอบแทนจากเงินปันผล 6% ด้วยกันอันนี้โดยเฉลี่ยก็ประมาณสัก
โอ้
6% ต่อปี
ครับ
อันนี้ในมุมของกรุงศรีนะครับ
ขณะที่ทางด้านบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX นะครับก็มีการประเมินงบ
ครับ
การเงินรวมถึงกำไรของปตท.เช่นเดียวกัน
ครับ
ก็มีการคาดการณ์นะครับว่าปตท.เนี่ยจะมีกำไรสุทธิในไตรมาสที่ 3 อยู่ที่ประมาณ 20,000 ล้านบาท ก็ใกล้เคียงกับที่ทางด้านกรุงศรีเขาประเมินเอาไว้นะ โดยทางด้าน InnovestX ก็มีการก็ประเมินนะฮะว่ากำไรที่ออกมาประมาณ 20,000 ล้านเนี่ยมาจากแรงหนุนในกลุ่มธุรกิจปิโตรเคมี
ครับ
และโรงกลั่นที่มีแนวโน้มการปรับตัวที่ดีขึ้น
อ่า
ตามค่าการกลั่นและมาร์จิ้นที่ฟื้นตัวมากขึ้น
ครับ
เนื่องจากต้นทุน Stock น้ำมันลดลงรวมถึงธุรกิจก๊าซปิโตรเลียมเหลว
อือฮึ อือฮึ
อย่าง LPG เติบโตตามความต้องการภายในประเทศ
อือฮึ
ขณะที่ธุรกิจน้ำมันยังได้รับอานิสงส์จากราคาขายปลีกที่เพิ่มสูงขึ้น ส่วนแนวโน้มไตรมาสที่ 4 นะครับคาดว่ากำไรฟื้นตัวต่อเนื่องจากปริมาณและราคาขายเฉลี่ย
อือฮึ
ของผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมที่มีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้น นอกจากนี้นะครับทาง InnovestX ก็ยังบอกนะฮะว่าปตท.ยังมีแผนในการสร้างมูลค่าเพิ่ม ผ่านการบริหารจัดการสินทรัพย์ ร่วมกับบริษัท PTT Tank Terminal จำกัดหรือและ PTTGC เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้สินทรัพย์และเพิ่มกระแสเงินสดรวมถึงการช่วยลดภาระหนี้สินนะครับทั้งนี้เนี่ยประเมินรายได้ในปี 68 อยู่ที่ประมาณ 3.09 ล้านล้านบาทโดยมองว่า
ครับ
การมีธุรกิจครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำยังคงเป็นฐานรายได้ที่แข็งแกร่งของปตท.พร้อมคาดการณ์นะครับว่าอัตราผลตอบแทนเงินปันผลจะอยู่ที่ประมาณ 6.6% ต่อปี เมื่อกี้ของกรุงศรีให้อยู่ที่
ครับ อ่า
6% นะครับ
6%
ทั้งนี้มองว่าปตท.เองเนี่ยเป็นหุ้นพื้นฐานแข็งแกร่งที่มีความหลากหลายของธุรกิจและมีโอกาสในการฟื้นตัวในระยะกลางจึงแนะนำยังมีคงคำแนะนำนะครับในส่วนของ
ครับ
outperform พร้อมให้ราคาเป้าหมายที่
อือฮึ
39 บาท ถ้าดูราคาณวันนี้ยังมี
อ่า
upside ถึง 27% ด้วยกัน
ครับอันนี้ในมุมของ InnovestX นะครับมาในมุมของกสิกรกันบ้าง
ครับ
ก็แนะนำก่อนเลยฮะซื้อเลยนะครับให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่34 บาทนะครับ ก็มีการประเมินนะครับว่าไตรมาส3เนี่ยกำไรสุทธิจะอยู่ที่ 19,600 ล้านบาทอันนี้ในมุมของกสิกรนะก็เพิ่มขึ้น 20% นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนแรงหนุนฮะมาจากในแง่ของกลุ่มพลังงานนะครับที่มีกำไรจาก Stock น้ำมันรวมถึงกลยุทธ์ของปตท.นะครับที่มุ่งเน้นการบริหารสินทรัพย์นะฮะเพื่อสร้าง synergy และก็โมเดลธุรกิจใหม่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานนะครับโดยมีการลงทุนและจัดตั้งบริษัทร่วมอย่างบริหารท่าเทียบเรือและก็คลังสินค้ากับ PTTGC และก็ไทยออยล์นะครับขณะเดียวกันนะราคาหุ้นเนี่ยที่ซื้อขายระดับ PBV ในปีหน้าเนี่ยก็ประเมินไว้ที่ 0.7 เท่า 0.71 เท่าซึ่งก็ต่ำกว่ากลุ่ม ในคู่แข่งในกลุ่มนะครับและก็ที่สำคัญคืออัตราผลตอบแทนเมื่อสักครู่นี้ ทาง Innovest เขาให้เฉลี่ย 6.6 ใช่ป่ะฮะ
6.6
กสิกรเขาให้เกือบ 7% เลยนะ
โอ้โห
อันนี้ก็ถือว่าก็ด้วยราคามันลงมาลึก
อืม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 
นะแล้วก็ปตท.เองก็แน่นอนช่วงนี้ปตท.เป็นหนึ่งใน บริษัทจดทะเบียนที่ส่งเงินเข้ากระทรวงการคลังเยอะสุด ในเรียก top 5 เลยนะ
ครับ
ก็มีรัฐวิสาหกิจอื่นที่อยู่นอกตลาดเนี่ยเขาก็ส่งเงินเข้าคลัง
อืม
นะก็ปตท.ก็เป็นหนึ่งในนั้นเพราะนั้นเนี่ยปันผล ก็จะเยอะ
แต่ปตทไม่ใช่
ครับ
รัฐวิสาหกิจ
เป็นรัฐวิสาหกิจเป็นรัฐวิสาหกิจแต่อยู่ในตลาดทรัพย์เป็นบริษัทเป็นรัฐวิสาหกิจที่จดทะเบียนในตลาดทรัพย์
เป็นใช่ไหม อ่าโอเค
ก็
คลังถือเกิน50%
ใช่เพราะนั้นเนี่ยเขาก็จะได้รับเงิน จากปตท.ไปในรูปของเงินปันผล
อืมอืมอืม
ที่กระทรวงการคลังจะได้ในแต่ละปีก็ หลังๆนี่ก็ปันผลเยอะขึ้นนะสำหรับปตท.นะครับด้วย
ครับ
ความจำเป็นของ กระทรวงการคลังด้วย <laughs> นะฮะกระทรวงการคลังถือหุ้นใหญ่ไงนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะสำหรับผู้ถือหุ้นของปตท.ก็อย่างน้อยเนี่ยปันผลของหุ้นโดยเฉลี่ยประมาณสัก 6% แม้ว่า capital gain อาจจะยากหน่อยนะไม่ค่อยจะมีแต่ได้ปันผลก็อย่างน้อยก็
อืม
ใน นักทุนที่ในกลุ่มที่เป็นลักษณะของการลงทุนระยะกลางยาวก็ถือว่าการได้เงินปันผลโดยเฉลี่ยประมาณ 6-7% ก็ไม่น้อยเหมือนกันนะ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับตัวของปตท.นะครับ